ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอาละยังไงช็อกแฟนบอลไทยอาจจะไม่สามารถรับชมทีมชาติไทยศึกเอเชียนคัพ 2023 ในครั้งนี้ได้นะ โดยในการแข่งขันรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมปี 67 ถึงวัน 10 กุมภาพันธ์ปี 67 นะฮะซึ่งทางทัวร์นาเมนต์การแข่งขันกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วแต่ไม่มีหน่วยงานใดที่จะเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแม้แต่รายเดียวเนื่องจากด้วยสาเหตุที่ ลิขสิทธิ์นะฮะการถ่ายทอดสดในครั้งนี้มีมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าไทยจะเป็นประเทศเดียวหรือไม่ที่จะไม่ถ่ายทอดสดในครั้งนี้อันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ จารึกประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยบุ๊คซังซ้อมมื้อแรกที่ซาอุดิอาระเบีย โดยการนี้บอกได้เลยว่าบุ๊คซังเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมญี่ปุ่นโอระวะเรดไดมอนด์เดินทางถึงซาอุดิอาระเบียแล้วก็ลงฝึกซ้อมมื้อแรกแล้วเตรียมทำศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2023 หรือศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2023 รอบ 2 โดยอุระวะเรดไดมอนด์จะพบกับทางคลับรีออนยอดทีมแกร่งแชมป์จากทวีปคอนคาเคฟในวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมที่สนามปรินซ์อับดุลราอันไฟซานสเตเดียมเวลา 21:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ทั้งนี้เอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยจ่อจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีชื่อและก็ลงสนามบนเวทีชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีนักเตะไทยคนใดที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกรายการนี้มาก่อนได้เลยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาคนนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เปิด 2 เงื่อนไขบุรีรัมย์ชี้ชะตาการเข้ารอบ ACL ในช่วงเย็นวันนี้ โดยฮานอย FC ยอดทีมแกร่งแห่งศึกวีลีกของเวียดนามสร้างเซอร์ไพรส์สะเทือนเอเชียนด้วยการคว่ำนะฮะ อุระวะเรดไดมอนด์ดีกรีแชมป์ทวีปเอเชียทีมแกร่งญี่ปุ่นร่วงตกรอบ ACL ด้วยผลส่งผลให้คู่แข่งที่จะชิงตั๋วเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ของทางบุรีรัมย์นั้นหายไปหนึ่งโดยโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ของทางบุรีรัมย์นั้นมีมากขึ้นโดยบุรีรัมย์เองทีมตัวแทนจากประเทศไทยจะลงสนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ชี้ชะตาเปิดบ้านพบกับทางเวนฟอเรนโคฟุทีมจากญี่ปุ่นวันนี้นะฮะส่วนทางเมลเบิร์นซิตี้ออสเตรเลียจะเปิดบ้านพบกับทางเจ้าจิง FC ในวันนี้เช่นเดียวกัน โดยเปิดเงื่อนไขการเข้ารอบของบุรีรัมย์มีดังต่อไปนี้ เงื่อนไขแรกบุรีรัมย์ต้องเอาชนะเวนฟอเรนโคฟุเพื่อจะเก็บ 3 แต้มเพิ่มเป็น 9 แต้มพ่วงการยิงประตูให้ได้มากที่สุด เพื่อจะไปวัดผลต่างประตูได้เสีย ฉะนั้นลุ้นเจ้อเจียง FC บุกไปชนะเมลเบิร์นซิตี้จะทำให้ทีมจีนมีทั้งหมด 9 แต้มเท่ากับบุรีรัมย์แล้วไปวัดผล Head to Head ซึ่งเกมแรกบุรีรัมย์นั้นเปิดบ้านชนะเจ้อเจียง FC ไป 4-1 เกมที่ 2 บุรีรัมย์บุกไปแพ้เจ้อเจียง FC ไป 2-3 ผลรวมทั้ง 2 ทีมที่พบกันบุรีรัมย์นะฮะก็จะมีอยู่ 6 นะฮะผมส่วนเจ้อเจียงจะมีอยู่ 4 โดยเงื่อนไข แรกที่จะทำให้บุรีรัมย์นั้นเข้ารอบฐานะทีมอันดับที่ 1 ของกลุ่ม ต่อมาเงื่อนไขที่ 2 บุรีรัมย์ต้องเอาชนะเวนฟอเรนโคฟุเพื่อจะเก็บ 3 คะแนนเต็มนะฮะเพิ่มเป็น 9 แต้มพ่วงการยิงประตูให้ได้มากที่สุด เพื่อจะไปวัดผลต่างประตูได้เสีย แต่หากเมลเบิร์นซิตี้ยอดทีมแกร่งจากทางออสเตรเลีย จบด้วยการเสมอกับทางเจ้อเจียง FC จะทำให้เมลเบิร์นซิตี้มีทั้งหมด 9 แต้มเท่ากับทางบุรีรัมย์และเมื่อไปวัดผล Head to Head เกมแรกบุรีรัมย์นั้นเปิดบ้านพ่ายเมลเบิร์นซิตี้ไป 0-2 ส่วนเกมที่ 2 บุรีรัมย์นะฮะบุกชนะเมลเบิร์นไป 1-0 ซึ่งผลสกอร์รวมการพบกันเมลเบิร์นซิตี้ชนะบุรีรัมย์ไป 2-1 ส่งผลให้เมลเบิร์นซิตี้เนี่ยจะเข้ารอบฐานะแชมป์กลุ่ม ส่วนบุรีรัมย์นั้นจะต้องไปลุ้นเข้ารอบเป็นทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดในขณะนี้ โดยสถานการณ์ทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดนะฮะจะเอาเพียงแค่ 3 ทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อันดับ 1 กลุ่ม I อุลซานฮุนไดมี 9 แต้มบวก 4 ประตู อันดับ 2 กลุ่ม G อันชอนยูไนเต็ดมี 9 แต้มบวก 3 ประตูโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมี 9 แต้มบวก 2 ประตู อันดับ 3 เป็นกลุ่ม F ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ 9 แต้มบวกไป 2 ประตู โดยการนี้บุรีรัมย์ต้องลุ้นให้ 1 ใน 3 ทีมไม่มีแต้มเพิ่มเติม และบุรีรัมย์เองนั้นต้องมีผลต่างประตูที่มากกว่า จึงจะสามารถพลิกสถานการณ์แซงเข้าสู่รอบต่อไปได้ในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเรียก 2 ตำนานทำงานร่วมกับทางโมริยาสึก่อนจะดวลกับทางทีมชาติไทยนะ โดยทีมชาติญี่ปุ่นภายใต้การกุมทัพของฮาจิเมะโมริยาสึกำลังเดินหน้าในการวางแผนที่จะเตรียมทีมนะฮะเพื่อจะสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรายการเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 12 มกราคม ถึง 10 กุมภาพันธ์ โดยญี่ปุ่นอยู่ร่วมกับสายอิรัก อินโดนีเซีย และก็เวียดนาม โดยการรายงานล่าสุดทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ได้ทำการเรียกเคนโกะ นากามูระ และก็อาซุโตะ อูชิดะ อดีต 2 ตำนานทีมชาติญี่ปุ่น เข้ามาร่วมงานเพื่อจะติวเข้มเฉพาะตำแหน่ง และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นในทีม โดยทางโอชิดะจะเข้ามาช่วยให้คำแนะนำวิธีการเล่นของผู้เล่นริมเส้นเกมรับ ขณะที่ทางนากามูระจะเข้ามาช่วยเติมเต็มในการถ่ายทอดประสบการณ์ฝึกสอนให้กับผู้เล่นตำแหน่งกองกลาง ซึ่งทั้งสองนักเตะอดีตทีมชาติญี่ปุ่นตำนานก็เพิ่งได้รับการประกาศนียบัตรนะฮะผู้ฝึกสอนระดับ S-Class จากสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นหลังเข้าอบรมมาก่อนหน้านี้ในขณะนี้ สำหรับทางทีมชาติญี่ปุ่นที่ปัจจุบันนั้นรั้งอันดับที่ 17 ของโลก มีคิวลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทางด้านของทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ 113 ของโลกที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นกรุงโตเกียว วันที่ 1 มกราคม เพื่อเป็นการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงประทุมได้ชูถ้วยพาทีม PBDS คว้าแชมป์บอลเดินสายเงินล้านเลยนะ โดยงานนี้ประทุมชูทองอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่โลดแล่นในวงการฟุตบอลเดินสายได้ชูถ้วยหลังคุมทีมพา PBDS คว้าแชมป์รับเงินรางวัลกว่า 1.2 ล้านบาท ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลเดินสายที่ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในปีนี้ โดยล่าสุดในรายการปะทะลูกหนัง ปะทะกับทาง 2S Sport by สวนส้มหนูนา Present by Suzuki ซึ่งเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลเดินสาย ชิงเงินรางวัลรวมแล้วทะลุกว่าล้านบาท และในรายการดังกล่าวประทุมชูทองก็ไม่พลาดที่จะมีส่วนร่วมหลังเจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในวงการหลังจากที่เลิกเตะบอลอาชีพและในรายการดังกล่าวนั่นเองอดีตแข้งทีมชาติไทยที่ผันตัวมารับบทเป็นเฮดโค้ชที่พาทีม PBDS ทีมดังของวงการผงาดคว้าแชมป์ได้สำเร็จพร้อมรับเงินรางวัล1,200,000 บาทไปครองแบบยิ่งใหญ่ในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าพวกเราทำได้แล้วแชมป์1,200,000 บาทขอบคุณพี่บุ้งที่คอยดูแล support ขอบคุณน้องๆและทีมงานทุกคนนะครับ PBDSFC ประกันหลังกระดูกเหล็กเผยหลังพาทีมคว้าแชมป์ในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะฟุตบอลเดินสายแชมป์เงินล้านสุดยอดจริงๆครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงสมาคมเซ็นสัญญาอิชิอิเริ่มงานคุมทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลนำทัพมาโดยบิ๊กออสได้เซ็นสัญญากับทางมาสดาอิชิอิรับบทเป็นกุนซือของทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการเพราะวางแผนประชุมทันทีโดยเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทำการลงนามเซ็นสัญญากับทางมาสดาอิชิอิเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยโดยภายหลังจากการเซ็นสัญญาพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมได้กล่าวเลยนะว่าฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขออวยพรให้มาสดาอิชิอิ โชคดีในการเข้ามาคุมทีมชาติไทยครั้งนี้พาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในการเข้าร่วมแข่งขันรายการต่างๆโดยเฉพาะฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายและฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 นำความสุขและก็สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลชาวไทย โดยหลังจากที่ทางเซ็นสัญญาทางอิชิอิเองก็ได้ประชุมร่วมกับทางบริษัทไทยลีกว่าทันทีเลยบอกว่าเพื่อจะพูดคุยถึงการจัดโปรแกรมการแข่งขันในช่วงเล็ก 2 เพื่อจะให้ทีมชาติไทยมีช่วงเวลาเก็บตัวที่เหมาะสมและก็เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์และฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ในครั้งนี้กันอีกด้วย สำหรับทางมาสดาอิชิอิจะมีภารกิจในการนำทีมชาติไทยนะฮะทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคม ต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์และก็ฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กันต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ